I won't lie down and I won't, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't.
ไม่มียูฟ่าแชมเปี้ยนลีกไม่มีไมเคิลเอ็ดเวิร์ด แต่ถึงนั้นครับเจอร์เก้นคล็อปของเราก็ยังคงสามารถดึงดูดมิดฟิลด์ที่ยอดเยี่ยมถึง 3 คนเข้ามาร่วมทีมได้ อย่างโดมินิกโซบอสไลอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์และไรอันสกราเฟนแบร์กโดยราคาเพียง 60 ล้านปอนด์จากการใช้จ่ายสุทธิทั้งหมดที่หักลบจากการขายผู้เล่นคนสำคัญของทีมลิเวอร์พูลออกไปอย่างฟาบิโยและจอร์แดนเฮนเดอร์สันในราคา 60 ล้านปอนด์นะครับแม้จะสูญเสียกองกลางคนสำคัญถึง 2 คนไปแบบไม่คาดคิด แต่เจอเก้นคล็อปและทีมงานของเขาก็เดินหน้าสร้างกองกลางใหม่ทั้งหมดในระยะเวลาเพียงแค่ 2 เดือนและยกระดับพวกเขาให้เป็นสุดยอดกองกลางแถวหน้าของลีกไปแล้วณเวลานี้ เพียงแค่มอบมันการดูแลให้กับชายคนนี้เจอเก้นคล็อปนี่คือเวทมนต์แห่งการซื้อขายในตลาดการซื้อขายนักเตะที่ผ่านมาและเป็นตลาดการซื้อขายนักเตะที่ยอดเยี่ยมที่ไม่เกิดขึ้นมานานแล้วแม้จะมีเสียผู้เล่นคนสำคัญไปหลายคนแต่การเสริมทัพที่ดีก็สามารถที่จะแก้ไขปัญหาได้ดีกว่าเช่นเดียวกันนะครับ เรียกได้ว่าชุดนี้นะกองกลางทั้งโดมินิก สบอสไล แม็กอลิสเตอร์ เอนโด กาเฟนแบกซื้อมาแล้วก็ใช้ได้ปั๊บเลยครับไม่ ต้องเสียเวลาปรับตัวเลยนะครับแจ่มมากนะครับบอสนี่แหละครับเขาถึงบอกว่ามันอยู่ที่มือของกุนซือนะครับถ้าจะปั้นนะครับ ซึ่งก็ สุดๆจริงๆนะฮะบอสของเรา ลิเวอร์พูลเจ๋งสุดแมนยูเบอร์ 2 ท็อป 10 ทีมจอมเก็บแต้มวันปรับเวลา จอมเก็บแต้มวันปรับเวลาลิเวอร์พูลของเรายืนหนึ่งนะครับแมนยูตามมารั้งเบอร์ 2 อาร์เซนอลที่ 3 เช็คเลยนะครับ10 สโมสรจอมเก็บแต้มพรีเมียร์ลีกวันปรับเวลาเข้าสู่หน้าหนาว มีทีมไหนกันบ้าง ลิเวอร์พูลครับเป็นสโมสรที่ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมในเกมพรีเมียร์ลีกเวลาลงเล่นวันปรับเวลาโซนยุโรปซึ่งจะตรงกับวันอาทิตย์สุดท้ายของเดือนตุลาคมโดยปีนี้จะตรงกับวันอาทิตย์ที่ 29 ตุลาคมส่งผลให้เวลาจะห่างกับประเทศไทยเพิ่ม 6 ชั่วโมงไปเป็น 7 ชั่วโมงหงส์แดงครับลงเล่นวันปรับเวลาไปแล้วทั้งหมด 31 เกมคว้าชัยชนะได้ 22 เสมอ 5 และแพ้ไป 4 ทำให้เก็บได้ 71 คะแนนและคิดเฉลี่ยเป็น 2.29 คะแนนต่อเกมขณะที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดตามมาเป็นอันดับที่ 2 คิดเฉลี่ยเก็บได้ 2.03 คะแนนต่อเกมสำหรับปีนี้นะครับลิเวอร์พูลมีโปรแกรมเปิดบ้านต้อนรับนอตติงแฮมฟอเรสต์ในค่ำคืนวันอาทิตย์ที่ 29 ตุลาคมนี้นะครับตามเวลาประเทศไทยก็คือ 3 ทุ่มตรงนะครับ ส่วนแมนยูนะครับลงเล่นในวันเดียวกันนะฮะตามเวลาประเทศไทย 22.30 นาฬิกาโดยมีงานหนักเปิดโอลด์แทรฟฟอร์ดรับมือกับแมนซิตี้คู่ปรับร่วมเมืองเรามาดู 10 อันดับทีมที่ทำผลงานดีที่สุดในพรีเมียร์ลีกวันปรับเวลาเข้าสู่หน้าหนาวนะครับอันดับที่ 1 ลิเวอร์พูลครับลงเล่น 31 เกมนะฮะชนะไปถึง 22 เกมเสมอ 5 แพ้ไป 4 เก็บไป 71 แต้มเฉลี่ยคะแนนต่อเกมอยู่ที่ 2.29 อันดับที่ 2 แมนยูนะครับลงเล่น 31 เกมชนะไป 19 เกมเสมอ 6 แพ้ไป 6 โดยเก็บได้ 63 แต้มคะแนนเฉลี่ยต่อเกมที่เก็บได้ 2.03 แต้มอันดับที่ 3 อาร์เซนอลนะครับ 30 นัดที่ลงเล่นชนะไป 16 เสมอ 12 แพ้ไป 2 คะแนนที่เก็บได้ 60 แต้มคะแนนเฉลี่ยต่อเกมอยู่ที่ 2.00 แต้มนะครับอันดับที่ 4 เชลซีนะครับแข่งไป 30 นัดชนะ 17 เสมอ 3 แพ้ไป 10 คะแนนที่เก็บได้ 54 คะแนนคะแนนเฉลี่ยต่อเกมที่เก็บได้ 1.80 คะแนนอันดับที่ 5 แมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับลงเล่นไปทั้งหมด 26 เกมชนะ 14 เกมเสมอ 2 แพ้ไป 10 เก็บคะแนนได้ 44 คะแนนโดยคะแนนเฉลี่ยต่อเกมอยู่ที่ 1.69 คะแนนอันดับที่ 6 นิวคาสเซิลยูไนเต็ดนะครับลงเล่น 28 เกมชนะ 11 เสมอ 7 แพ้ไป 10 เก็บคะแนนได้ 40 แต้มคะแนนเฉลี่ยต่อเกมอยู่ที่ 1.43 คะแนนนะครับอันดับที่ 7 เอเวอร์ตันนะครับแข่งไป 31 เกมนะครับชนะ 10 เสมอ 9 แพ้ไปถึง 12 คะแนนที่เก็บได้นะครับ 39 แต้มคะแนนเฉลี่ยต่อเกมที่เก็บได้ 1.26 คะแนนอันดับที่ 8 เวสต์แฮมยูไนเต็ดนะครับแข่งไป 27 เกมชนะ 9 เสมอ 5 แพ้ไป 15 คะแนนที่เก็บได้ 32 แต้มคะแนนเฉลี่ยต่อเกมที่เก็บได้ 1.22 แต้มนะครับอันดับที่ 9 สเปอร์นะครับลงเล่น 29 แมตช์นะครับชนะ 9 เสมอ 5 แพ้ไป 15 คะแนนที่เก็บได้ 32 คะแนนนะครับคะแนนเฉลี่ยต่อเกมที่เก็บได้ 1.10 คะแนนและอันดับที่ 10 แอสตันวิลล่านะครับลงเล่นไป 26 เกมชนะ 6 เสมอ 9 แพ้ไป 11 คะแนนที่เก็บได้ 27 คะแนนและคะแนนเฉลี่ยต่อเกมที่เก็บได้ 1.04 คะแนนนะครับหงมาเป็นอันดับที่ 1 ฮะสองไลออนหงแดงนะครับก่อนดวลเจ้าป่านอตติงแฮมฟอเรสต์กำหนดพรีเมียร์ลีกกันครับเจเกนคล็อปกำลังแฮปปี้กับฟอร์มของลูกทีมและความสมบูรณ์แบบของขุมกำลังของหงแดงลิเวอร์พูลตอนนี้นะครับหลังจากนัดจะเต็มใส่ตูลูสอคันตุกะจากฝรั่งเศสชนิดหาทางกลับบ้านไม่เจอ 5-1 นะครับทั้งการโรเตชั่นนักเตะจากเกมเมอร์ซีไซด์ดาร์บี้แมตช์ถึง 8 คนวันนี้เรามาเช็คขุมกำลังและความพร้อมของหงแดงก่อนเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเจ้าป่านอตติงแฮมฟอเรสต์ในวันอาทิตย์ที่ 9 ตุลาคมนี้ตามเวลาประเทศไทย 3 ทุ่มตรงนะครับโดยถ่ายทอดสดทาง True Premier League Football HD3 นะครับ ผู้รักษาประตูนะครับจะเป็นพ่อหมีอลิซงเบเกอร์ที่ได้พักเต็มๆโดยไม่ได้มีส่วนร่วมกับเกมถลุงตูลูสปล่อยให้ลูกหมีนะฮะนั่นก็คือเควินเคลเฮอร์ที่เพิ่งหายเจ็บลงโชว์ฝีมือโดยไม่ต้องเดาให้เหนื่อยนะครับตัวแรกของเจคครับก็ยังคงเป็นอลิซงเบเกอร์แน่นอน ส่วนกองหลังนะครับก็จะประกอบไปด้วยวากิลฟันไดจะจับคู่กับอิบราฮิมาโกนาเต้ซึ่งเป็น2ใน6ตัวหลักที่ไม่ลงสัมผัส เกมล่าสุดที่พบกับโตลูสนะครับโดยตัวเลือกคู่เซนเตอร์แบ็กก็ไม่น่าจะผิดพลาดไปจาก2คนนี้ขณะที่คู่แบ็กอัพเจอมาติฟกับโจโกเมสลงเล่นเต็มเกมมานะฮะแต่ก็ไม่มีปัญหาเรื่องความฟิตเอื้อการบาดเจ็บน่าจะมีชื่อในซุ้มนั่งสำรองรวมถึงดาวรุ่งอย่างยาเรลคอนซ่าอีกคนด้วยนะครับ ส่วนผู้แบ็กขวานะครับเป็นเทนอเล็กซานเดอร์โนนะครับที่สวมบทกัปตันทีมลงเล่นในศึกยูฟาลีก ไปร่วมๆ60 นาที ไม่น่าจะมีปัญหาสำหรับเกมนี้โดยเจ้าตัวจะได้ออกสตาร์ทเป็น 11 ตัวจริงอีกครั้งหนึ่งนะครับความฟิตยอดเยี่ยม ฟูลแบ็กซ้ายนะครับ The Kop ต้องทำใจยอมรับกับการขาดหายไปของโรโบแอนดรูโรเบอร์สันแล้วมาลุ้นให้กำลังใจและแบ็กอัพตัวตึงรุ่นน้องอย่างสเกลเซกรีดคาซาสมิการในเกมยูโรปาลีกรอบล่าสุดที่ได้พักแบบเต็มๆขณะเดียวกันนะครับก็มีการทดสอบแบ็กอัพดาวรุ่ง2คนก็คือลุคแชมเบอร์ในวัย 19 ปีและคอลัมสแกนลอนในวัย 18 ปีดูทรงแล้วแชมเบอร์น่าจะได้สตาร์ทในซุ้มนั่งสำรองมากกว่า กองกลางตัวรับนะครับเห็นฟอร์มเอนโดในเกมล่าสุดเจ้าตัวเล่นได้อย่างโดดเด่นนะฮะและสามารถเบิกสกอร์แรกในสีเสื้อหงแดงได้สำเร็จนะครับก็น่าจะโล่งใจว่าอย่างน้อยก็ยังมีกองกลางตัวรับธรรมชาติเป็นแบ็กอัพอยู่หนึ่งคนเกมรับมือกับเจ้าป่าเจ้าตัวน่าจะได้ออกสตาร์ทที่มานั่งสำรองไปก่อนและมีอเล็กซิสแม็กลิสเตอร์ที่ได้พักมาเต็มๆในเกมยูโรปาลีกคงจะยืนเป็นตัวจริงเป็นตัวเลือกแรกของเจคเก้นคล็อปเช่นเคยนะครับ กองกลางรุกทางฝั่งขวานะครับโดมินิกโซบอสไลที่ไม่ได้มีส่วนร่วมเกมล่าสุดฟิตเต็มถังแน่นอนจะถูกส่งลงเป็นตัวจริงโดยจะมีฮาวิเอเลียตที่ลงเล่นเต็มเกมในศึกยูโรปาลีกเป็นแบ็กอัพให้ กองกลางตัวรุกทางด้านซ้ายเคอร์ติสโจน ยังคงต้องใช้โทษแบนอีกหนึ่งเกมนะครับหมดสิทธิ์ลงเล่นแน่นอนตัวเลือกนาทีนี้ก็คงหนีไม่พ้นไรอันสกาเฟนแบกที่ฟอร์มกำลังร้อนแรงเข้าที่เข้าทางเกมล่าสุดก็ยิงได้1ลูกด้วยนะฮะ ปีกซ้ายนะครับเป็นโมเมดซาลาห์นาทีนี้ เขาไม่ควรอยู่นอกสนามนะครับฟอร์มกำลังร้อนแรงสุดๆซีซั่นนี้ยิงมาแล้วถึง9ลูกไล่ทุบสถิติของอดีตดาวดังของหงแดงในทุกๆเกม ล่าสุดนี่ก็ยืดเส้นยืดสายมา 20 นาทีก็ยังยิงปิดกล่องให้กับทีมได้อีกด้วยขณะเดียวกันนะครับอาจมีเบนดอตที่ลงมายืนเป็นแบ็กอัพเจ้าตัวหลังจากที่เจ้าหนู เบนดอตนั้นหายจากอาการบาดเจ็บแล้วนะครับ ส่วนปีกขวานะครับน่าจะเป็นลุยดีอาร์ต ที่ไม่ลงเล่นในเกมล่าสุดกับตูลูสไม่มีปัญหาความฟิตนะครับครับจัดตัวจริงลงแน่นอนขณะเดียวกันนั้นก็มีดิโก้โจตัสที่ฟอร์มเจจาร์ดคอยเป็น backup ให้อีกด้วยหลังจากตัวเล่นเต็มเกมและเป็น คนยิงประตูเบิกร่องให้กับทีมลูกแรกก่อนที่พลพรรคหนแดนจะดาหน้ากันถลุงตูลูสกันอย่างสุดมันนะครับ ส่วนหน้าเป้านะครับนาทีนี้ความมั่นใจเต็มหลอดนะครับสำหรับดาร์วินนูนเยสดูทรงแล้ว การเล่นบอลที่ไหลลื่นและเป็นธรรมชาติเล่นด้วยรอยยิ้ม เกมล่าสุดก็ยิงได้1ลูกแม้จะพลาดทำหมู6ยิงบอลไปชนเสาทั้งที่เหลือแค่ประตูโล่งๆแต่ช็อตการกระชากลักเลื้อยตั้งแต่กลางสนามหลอกกองหลังและผู้รักษาประตูนั้นนะฮะมันตึงตาใจยิ่งนักขณะเดียวกันก็จะได้ตัวโคดี้กัปโปที่หายจากอาการบาดเจ็บ เข่านั้นกลับมาเป็น backup และเป็นคู่แข่งเบียดแย่งตำแหน่งตัวจริงโดยตรงอีกด้วย นักเตะที่บาดเจ็บของลิเวอร์พูลนะครับก็มีติอาโก อาคันตาลาสเตฟานบาสติกแอนดรูโรเบอร์สัน ส่วน 11 ตัวจริงที่คาดการณ์ว่าจะลงสนามนะครับในเกมรับมือกับเจ้าป่ามีดังนี้นะครับ ผู้รักษาประตูอลิซงเบเกอร์แบ็คขวาเทนอาริเซนโนแบ็คซ้ายคอสตาสมิการ์ดเซนเตอร์แบ็กเวอร์กิลฟันไดส์และอิบราฮิมโกนาเต้กองกลางตัวรับอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์กองกลางตัวรุกทางด้านขวาโดมินิกซบอสไลกองกลางตัวรุกทางด้านซ้ายไรอันสคาเฟนแบกปีกขวาโมมิซาลาปีกซ้ายลุยดิอาร์ตและหน้าเป้าเป็นดาวินนูนเยสเป็นแมนห้ามลืมเลยเด็ดขาดนะครับค่ำคืนนี้นะครับ 3 ทุ่มตรงแล้วหลังจบเกมเรามาพูดคุยหลังเกมกันนะครับ ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ